โอเคครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับเราก็จะพูดถึงเรื่องของตัว PIN BAR นะครับ จริงๆตัวนี้เป็น PIN BAR ที่เรานำ นะครับมาประยุกต์แล้วนะครับ เราอาจจะไม่ได้เจาะลึกในเรื่องของ detail นะครับในเรื่องของรายละเอียดลงไปนะครับ แต่วันนี้จะพูดในเรื่องของตัว concept ที่จะเกิดขึ้นที่เรานำมาดูแล้วมัน มีโอกาสนะครับที่สามารถนะครับที่จะสามารถนะครับขออภัย นำมานะครับพัฒนาต่อได้ หรือว่ามันเป็นแนวแนวคิดหรือว่าแนวเทรดที่อาจจะเป็นไปได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง testing อยู่นะครับ อาจจะไม่ได้เขียนเป็นอัลกอริทึมแล้วมา ทำตัวแปรนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ได้มีความสามารถในเรื่องของการเขียนโปรแกรมเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่าก็พยายามจะเก็บผลนะครับ แล้วก็เงื่อนไขต่างๆนะครับ ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ลองดูว่าถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับ แบบนี้แบบนี้นะครับ มันสามารถเป็นไปได้ไหมนะครับ โดยทั่วไปก็คือว่าพยายามให้ ง่ายแล้วก็ให้เข้าใจนะครับ แล้วก็ให้ชัดเจน นะครับ ลองดูตัวนี้กันก่อนแล้วกัน ครับ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาปุ๊บนะครับ เราก็จะเจอ พี บี ซี นะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ก็จะมีรายละเอียดอยู่ นิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัว ตัว rules นะครับ หรือเรื่องของกฎนะครับ ในการเข้า หรือก็จะเป็นเงื่อนไขนะครับ เป็น condition ต่างๆ ก็ว่าไป นะครับ ลองมาดูในตัวแรกนะครับ ตรงนี้พอดียังไม่ได้แก้ไขนะครับ มันอาจจะมีจริงๆเป็นชื่อนะครับ ก็เดี๋ยวรอแก้ไข อีกทีหนึ่ง หรือไม่งั้นก็นะครับ โอเค ครับ โอเค นี่เป็นชื่อนะครับ ครบนะครับ อ่า นะครับ รูปแบบการขายนะครับ ก็ลองมาดูตัวที่หนึ่งก่อน นะครับ ตัวที่หนึ่งก็จะเกิดนะครับ ความหมายชัดเจนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ให้ดูว่าเงื่อนไขที่มันจะมีอะไรเนี่ยนะครับ ในการที่เราจะมาตั้งเป็นเงื่อนไขในการที่จะ sell ลงไปนะครับ หรือการที่มองว่ามุมมองจะมีการ reversal หรืออาจจะเป็น continue ก็ว่ากันนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือเกิด strong bar นะครับ ในบริเวณที่ นะครับ เป็น resistance level หรือแนวต้านนะครับ ก็คือมีแท่งเทียนตัวใหญ่ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาติดที่แนวต้านนะครับ จากนั้นก็จะเกิด PIN BAR เกิดขึ้นครับ บริเวณนี้นะครับ แล้วต้องเป็นตัว bearish นะครับ หรือว่าเป็น PIN BAR ขาลงนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะลากเส้นไว้หนึ่งเส้นนะครับ ไว้ข้างล่างสุดนะครับ ง่ายนะครับ ลากเส้นไว้ข้างล่างสุดนะครับแล้วตัวนี้เรียกเรียกว่านะครับ ขออภัยนะครับ เรียกว่า line price นะครับ ก็จะเห็นละว่าเรามีเงื่อนไขอยู่อย่างนี้ นะครับ ทวนกันมาอีกรอบนะครับ แนวต้าน แท่งเทียนขึ้นไปติดแนวต้านนะครับ แท่งเทียนตัวใหญ่ขึ้นไปติดแนวต้านนะครับ แล้วก็ตามด้วย นะครับตัว PIN bar ที่เป็น PIN bar ขาลงนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็คือการนะครับ รอให้ปิดนะครับต่ำกว่าเส้นสีแดงหรือเรียกว่า line price นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าถ้าเป็นนะครับ step ที่ สอง ก็ขึ้นมานะครับ ก็คือราคาปิดต่ำกว่า line price นะครับ ก็เป็นการ confirm นะครับอันนี้การตั้ง ที พี กับ stop loss นะครับ ก็จะตั้ง stop loss ไว้นะครับที่ high นะครับผมที่ high นะครับ แล้วก็เปิด sell ในบริเวณที่ราคานั้นปิด นะครับ ต่ำกว่า line price นะครับ target ก็จะเอามาประมาณนะครับหนึ่งต่อ สอง หรือว่าอาจจะเป็นช่วง range นะครับ ตรงนี้ต้องลองไป ทดสอบดูก่อนนะครับ ซึ่งโดยประมาณแล้วเนี่ยผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ สอง ต่อ หนึ่ง นะครับ ก็คืออความเสี่ยง หนึ่ง นะครับ แล้วก็โอกาสที่ทำกำไรก็คือสอง risk reward ratio นะครับ ตอนนี้ ได้แบบนี้แล้วนะครับ ทวนกันอีกครั้งนะครับว่าถ้าเป็นรูปแบบขาลงจะมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งนะครับก็คือมีแท่งเทียนนะครับ strong bar ขึ้นไปติดที่บริเวณแนวต้าน สอง ก็คือเกิดแท่งเทียนนะครับ PIN bar ณบริเวณแนวต้าน follow นะครับ strong bar ตัวนั้นนะครับ จากนั้นก็คือตั้งลายขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นขาลงก็ตั้งไว้จุดต่ำสุด นะครับของแท่งเทียน นะครับ PIN bar ขาลงนะครับ ไว้ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ตั้งเป็น line price นะครับ จากนั้นรอราคานะครับ ปิดต่ำกว่า line price นะครับทำการเข้า sell stop loss นะครับ ไว้ข้างบน และ target ไว้ข้างล่างครับ นี่เป็น concept ของเขานะครับ โอเค ขา buy ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ก็จะมีแท่งเทียนขาลงนะครับ เป็น strong bar นะครับ ไปนะครับ hit ที่ support level นะครับ จากนั้นก็จะเกิดนะครับตัว PIN bar นะครับขึ้นมา หนึ่ง ตัว นะครับ เป็น PIN bar เป็นแท่งขาขึ้นนะครับ ซึ่งราคาปิดเนี่ยเป็นราคาบวก นะครับ จากนั้นก็ตั้งลายไว้นะครับ ในจุด นะครับเหนือสุดของตัว PIN bar นะครับ ถ้าเป็นขาลงต่ำสุดนะครับ แต่ถ้าเป็นขาขึ้นก็คือ เหนือสุดหรือบนสุดนะครับ แล้วก็รอให้ราคานั้นนะครับ ปิดสูงกว่า line price ไปนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการ confirm นะครับ ในการขายนะครับ อ่ะโทษครับในการซื้อนะครับ ตัวแบบตัวนี้ก็เป็นการซื้อนะครับ อ่าแล้วก็จะตั้งนะครับ ในเรื่องของตัว target กับ stop loss นะครับ ก็จะเห็นอยู่นะครับ ประมาณนึง นะครับ ข้อจำกัดในการซื้อนะครับอ่ะมาดูครับ ข้อจำกัดในการซื้อคือนี่ครับลักษณะของ เกิดเงื่อนไขครบทุกประการนะครับใน สอง ชุดแรกนะครับ ก็คือมี strong bar เหมือนกัน นะครับ ไปติดที่นะครับแนวรับเลย นะครับ จากนั้นเกิดการยืนยันโดย PIN bar นะครับผม แต่แท่งต่อมานั้นนะครับเป็นการ ทำไมครับปิดสูงไกลเกินไปนะครับ เป็น longer range ก็คือควรจะปิดจริงๆน่าจะปิดใกล้ๆเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าไปปิดไกลเกินไปนะครับ อันนี้ก็ให้อาจจะอาจจะเป็นระบบอื่นก็ได้ครับ ก็อาจจะต้องไปมองว่าเป็น pattern อะไรไหมเป็น pattern ตัวอื่นหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะให้มองเป็น pattern ตัวอื่นไปนะครับ ซึ่งเราก็ โฟกัสทีละจุดนะครับผม ตัวขายก็เหมือนกันนะครับ เกิด PIN bar นะครับ ในบริเวณที่เป็นแนวต้านนะครับ คือตัวแรกก็เกิด strong bar ขึ้นไปติดบริเวณแนวต้าน เกิด PIN bar ขึ้นมานะครับ เป็น bearish PIN bar นะครับ วางเส้นไว้ข้างล่างนะครับ อันนี้ error คือ นะครับ แท่งที่ปิดเนี่ยครับห่างจาก นะครับ line price ค่อนข้างมากนะครับ ก็จะเป็น error ไป นะครับ ตัวนี้ก็คือไม่ไม่ให้เข้าเทรดนั่นเอง หมายความว่าถ้าเข้าเทรดนะตอนนั้นคืออาจจะต้องมีระบบอื่น หรือว่าวิธีการ management เงินแบบใหม่ หรือเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็อาจจะ ให้ดูไปทีละนิดนะครับ ค่อยๆเข้าใจนะครับ ค่อยๆทำความเข้าใจไปนะครับ เดี๋ยวกลับลงไปดู หน้าเมื่อกี้นะครับ โอเค นะครับ ตัวนี้เราดูตัวอย่างกันบ้างนะครับ โอเคนะครับ ก็เกิด นะครับ strong move ขึ้นนะครับ หรือว่า strong bar นะครับขึ้นไป นะครับ เกิด ตัว pin bar แต่ pin bar ตัวนี้เป็น ลักษณะนะครับที่ไม่ไม่ได้ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นแถมไม่พอยังไม่ใช่เป็น bearish ด้วยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้เราสมมุติว่าใช่เราก็วางลายไว้นะครับ ซึ่งราคาก็ไม่ได้ปิดต่ำกว่าลายนะครับ ราคาก็ กลับขึ้นไป ข้างบนเหมือนเดิม นะครับ อ่า เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ define ว่าเป็น strong bar นะครับ แล้วก็เกิด pin bar เกิดขึ้นนะครับผม ครับ แล้วก็ลากเส้นไว้นะครับผม เป็น line price นะครับ จากนั้นราคาก็ลงมาปิด นะครับ ต่ำกว่า line price นะครับ ทำการตั้ง stop loss นะครับ แล้วก็ทำการตั้ง target นะครับ เอาราคาไม่ไป นะครับ ราคากลับขึ้นไปนู่นนะครับ แต่ว่าก็ยังโฮอยู่ใน position นะครับ อาจจะ เป็น question mark นะครับ ว่าจะโดน stop loss หรือเปล่านะครับ แต่อันนี้ก็ต้องลอง test ดูนะครับ ลงลงมาข้างล่างโอเคนะครับ อันนี้อาจจะต้องใช้เรื่องของ psychology ค่อนข้างมากหน่อยในการ เข้าถือ <laughs> order นะครับ บางครั้งก็เราต้องใช้ mindset ค่อนข้างมากนะครับ ต้องลองดูว่า back test ออกมาแล้ว ให้ผลดีไหมนะครับ ให้ผลดีหรือไม่ดียังไง นะครับเอาโอเค เรามาดูตัวต่อมากันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ จะมี definition อยู่นิดหน่อยนะครับ เขาบอกว่าแท่งนี้นะครับยังเป็นแท่งเทียนที่ยัง ไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะครับไม่ ยังเป็นถ้าเป็น PIN bar เพราะว่าแต่ละ time frame ก็จะไม่เหมือนกัน ถ้าตัวนี้เป็น PIN bar นะครับ ก็เป็น PIN bar ที่ยังไม่ค่อยดี ถ้าเราปรับเปลี่ยน time frame ไปนะครับ เรามี strong bar หนึ่งแท่งจริงนะครับ แต่ว่า PIN bar ของเราก็ยังไม่ไม่ชัดเจนนะครับ อ่าต่อมาก็จะเกิด PIN bar หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าเกิด define ว่าตัวนี้เป็น PIN bar นะครับ เราก็จะใช้เงื่อนไขเหมือนกันครับ คือขีดไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นรอนะครับ ให้ราคา break แบบนี้นะครับ ไม่ไม่ได้ break ไกลนะครับ break ประมาณหนึ่งนะครับ ที่ที่ได้ดู ถ้าเกิดมัน break ไกลก็จะเป็น error แล้วก็จะเป็นอีกอระบบหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อทำการเข้าซื้อนะครับ พอ break แล้วก็เนี่ยครับ พอ buy ไปก็ขึ้น ครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับในการ ทดสอบนะครับ เป็น trading system ที่กำลัง development หรือกำลังพัฒนาอยู่นะครับผม โอเค วันนี้ก็จะเป็นแนวคิดในเรื่องของตัว PIN bar แล้วก็ ตัว Signal ที่จ่ายนะครับ ลองดูครับว่า เวลาเอาไป back test แล้วมันโอเคไหมนะครับ แล้ว มันดีแค่ไหน แล้วต้องวางเงินยังไง ซึ่งเดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วก็จะต่อกันต่อนะครับ ในเรื่องของตัว money management เวลาเรานำ ตัวเนี้ยนะครับมา ประยุกต์ใช้นะครับ แล้วเราต้องลง money เท่าไหร่ ต้องลงหลอตเท่าไหร่นะครับ ต้องบริหารเงินอย่างไรนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีครับ